คุณเคย ออกสำรวจโลกภายในไหมครับ การเปลี่ยนที่ดีที่สุด คือการ เปลี่ยนออกมาจากข้างใน เพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดในการรับฟังต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่หมอไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์หรือนักจิตวิทยา ผมเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบศึกษาในเรื่องของสมาธิในเรื่องของสติในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือชอบศึกษาในเรื่องของจิตวิทยาพัฒนาตนเอง ผมไม่ได้มาสร้างความเชื่ออะไรให้กับคุณ อย่าเชื่อในเนื้อหานี้เด็ดขาดจนกว่าคุณจะได้นำมันไปทดลอง ด้วยตัวคุณเอง ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ChatGPT ด้วยนะครับที่ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆอะไรแบบนี้มาให้ และผมก็นำมาเล่านำมาขยายความต่อให้กับคุณฟัง หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ 5 วิธีเปลี่ยนตัวเองจากโลกภายในเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพียงแค่การปรับสิ่งรอบข้าง แต่ต้องเริ่มจากภายในตัวเราเอง เมื่อเราปรับใจและจิตวิญญาณโลกภายนอกจะสะท้อนการเปลี่ยนแปลงนั้นออกมา การเปลี่ยนจากภายในจะนำไปสู่ความสุขและความสำเร็จในชีวิตที่ยั่งยืน ผมอยากให้คุณ เปิดใจรับฟังนะครับ วางอัตตาของตัวเองลงก่อน วางหน้าที่การงานวางเรื่องที่ตัวเองกำลังหมกมุ่นคุ้นคิดอยู่ตรงนั้นวางมันลงก่อน มาฟังอะไรใหม่ๆ รับข้อมูลใหม่ๆ รับความรู้ใหม่ๆ ให้กับชีวิตตัวเองบ้างเขาบอกว่า ชีวิตเราเนี่ยเมื่อขาดการเรียนรู้ใช่ไหมครับ เมื่อขาดการเรียนรู้ไม่ได้เติมการเรียนรู้ไม่ได้พัฒนาตัวเองเนี่ยมันจะเกิดการเหี่ยวเฉา อันนี้ผมจากมุมมองส่วนตัวนะครับ ชีวิตมันคือการพัฒนาครับ คุณอ่านหนังสือวันละ10 แผ่น นั่นก็เท่ากับว่าชีวิตกำลังพัฒนาขึ้น คุณศึกษาฟังพอดแคสต์ คุณหาความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเติมลงไป แล้วมันทำให้เมล็ดพันธุ์บางอย่างของคุณงอกขึ้นมา EP นี้นะครับผมจะมาแชร์และแบ่งปันในสิ่งที่ผมนั้นฝึกปฏิบัติอยู่ ในสิ่งที่ผมฝึกตระหนักรับรู้อยู่กับตัวเอง ในสิ่งที่ผมนั้นออกสำรวจ โลกภายใน โลกสังคม ทำให้เรา เป็นโรคประสาทมากขึ้น โลกสังคมทำให้เรามีความเครียดมากขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่จากโลกภายนอก มนุษย์ ชอบเลื่อนการทำสมาธิการตระหนักรับรู้อยู่กับตัวเอง มนุษย์ ชอบเลื่อนสิ่งนี้ออกไป ถูกมองว่ามันยังไม่ใช่เวลาสำคัญที่ฉันจะต้องมาฝึก ตระหนักฝึกที่จะมีสติฝึกที่จะมีสมาธิอยู่กับตัวเอง ถูกมองว่ายังไม่ใช่เรื่องสำคัญ โลกข้างนอกน่ะสิ่งที่ฉันกำลังวิ่งไล่อยู่นั้นน่ะสำคัญกว่า โอเค ผมเข้าใจ มันต้องดำรงชีวิต ผมเข้าใจโมเมนต์นั้น แต่การฝึกสมาธิการฝึกตระหนักรับรู้อยู่กับตัวเองเนี่ย ถ้าอธิบายแบบตรงไปตรงมาในมุมมองของผมนะครับ มันเป็นการเติมพลังใจให้กับตัวเอง ออกไปสู่โลกความวุ่นวายด้วยความสงบจากภายในของคุณมันจะดีกว่า มันจะเจ๋งกว่า ข้อที่1เขาบอกว่าการฝึกสมาธิและสติรู้ตัวเนี่ย การฝึกสมาธิช่วยให้คุณมีสติเพื่อเข้าใจความคิดและอารมณ์ของตนเอง ทำให้คุณสามารถจัดการกับความรู้สึกภายในได้ดีขึ้น และเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายในสู่ภายนอก วิสัยทัศน์ ข้างในของคุณมีความสำคัญมาก ชีวิตที่มันเป็นไปในรูปแบบที่คุณเห็นอยู่ คุณอาจจะไม่รู้ตัวเอง แต่มันมาจากข้างใน มันมาจากสิ่งที่คุณเลือกเองทั้งนั้น ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม เห็นตรงกันแบบนี้ก่อนนะ โอเคไหม แล้วชีวิตมันจะมาจากตรงไหนแล้วถ้าไม่ใช่จากตรงนั้น ฟังแบบเป็นกลางนะครับ มองเข้าไปข้างในของตัวเอง มองเข้าไปข้างในของตัวเอง สิ่งที่ผมฝึกอยู่เป็นประจำและยังคงฝึกปฏิบัติต่อไป นั่นก็คือการ ยืนดูความคิดความรู้สึกของตัวเอง คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม จิตปรุงแต่ง จิตปรุงแต่ง บางครั้งบางทีเนี่ย ชีวิตจิตมันเตลิด มันมีเรื่องให้เข้ามาให้คิด มันมีตรงนั้นตรงนี้เข้ามาแล้วจิตมันก็เตลิด คิดไปภาวะพะวงไป เขาจะว่าเรา เขาจะนู่น เขาจะนั่น เขาจะนี่ เขาจะสุดท้ายคุณไม่มีความสุขในบ้านของคุณที่คุณมองเห็นอยู่ข้างในมีแต่สิ่งที่มันทำให้คุณบั่นทอนใจ สิ่งที่ผมอยากถามคุณคือการที่คิดไปแบบนั้นแล้วมันบั่นทอนตัวเอง มันได้ช่วยอะไรคุณไหม ย้อนกลับมาคำว่าจิตปรุงแต่ง เมื่อกี้ผมบอกคุณว่าสิ่งที่ผมฝึกปฏิบัติอยู่นั้น มันคือการยืนดูความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง ความคิดนั้นไม่ใช่ของคุณ โอเคไหมครับ และคุณก็ไม่ใช่ความคิด ตระหนักรับรู้อยู่กับตัวเอง โดยไม่ต้องไป คาดหวังหรือคาดเค้นกับมัน สิ่งที่ผมกำลังแบ่งปันให้คุณเนี่ย มันคือการหยุดพัก มันคือการหยุดพักความโกลาหลจากข้างในนั้นน่ะ มันไม่เคยได้หยุดพักเลย มันวิ่งอยู่ตลอด เดี๋ยวมันก็คิดเรื่องนั้น เดี๋ยวมันก็คิดเรื่องนี้ เดี๋ยวมันก็ ทำใจให้สบาย ผมมองสภาวะทุกอย่างที่เกิดขึ้น ว่านั่นคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ มันเกิดขึ้น ความรู้สึกไม่ดีเกิดขึ้น เพราะคุณคิดเรื่องไม่ดี คำว่าคิดเรื่องไม่ดีในที่นี้อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี คุณคิด คุณเห็นและความรู้สึกคุณลงไปคุกคีอยู่กับมันจนความรู้สึกของคุณไม่ดีเกิดขึ้นอธิบายตรงไปตรงมาแบบไม่ต้องสลับซับซ้อน ตรงไปตรงมาคุณรู้สึกไม่ดี พอมันรู้สึกไม่ดีจิตมันก็คิดมันก็ปรุงแต่งมันก็ไปทั่วแล้วทีเนี้ยคนรอบข้างก็ได้รับ energy ไม่ดีจากคุณไปด้วยหรือบางครั้งบางทีผมก็พินิจพิจารณาว่าเฮ้ยบ้านของฉัน เกิดสภาวะแบบนี้ขึ้นมันก็เป็นธรรมชาติของมันเนาะเมื่อเรากังวลเมื่อเราคิดมากมันก็จะเกิดเป็นความรู้สึกแบบนี้เนาะทำความเข้าใจกับมัน สิ่งที่ผมถามกลับกับคุณว่าแล้วคุณจะทำยังไงกับมันได้ครับ ถ้าคุณไม่เลือกที่จะทำอะไรสักอย่างแล้วคุณจะทำอย่างไรกับมันได้จะทนทุกข์ต่อไปอย่างนั้นใช่ไหมพลาดโอกาสดีๆไปทุกชั่วขณะแบบนั้นใช่ไหมแล้วถ้าความทุกข์นั้นมันอยู่กับคุณจริงๆความทุกข์ทุกอย่างมันไม่ได้อยู่กับคุณนานเลยนะมันมาแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็ไปแต่สิ่งที่มันอยู่กับคุณนานเพราะคุณไปยืนขวางมันไว้ กำลังไปเจรจาอะไรกับมันกำลังคิดอยู่ใช้หัวคิดอย่างหนัก เอ๊ะคิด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 สิ่งที่ผมฝึกอยู่คือการไม่คิด เอ๊ะย้อนกลับมาไม่คิดแล้วทำยังไงห้ามตัวเองใช่ไหมไม่ต้องครับเหมือนที่ผมบอกคุณว่ายืนดูซิมีอะไรเกิดขึ้นในบ้านทัศนวิสัยข้างในของคุณอ่ะคุณมองเห็นอะไรอยู่น่ะลองพิจารณาเดี๋ยวอ๋อ บางทีนะครับ ผมฝึกสมาธิด้วยการจดจ่อพินิจพิจารณาจดจ่อพินิจพิจารณาทำสมาธิด้วยการจินตนาการสัมผัสกับมันสัมผัสกับมันสัมผัสกับพื้นหญ้าสัมผัสกับสายลมสัมผัสกับ ธรรมชาตินี่คือสิ่งที่ผมฝึกปฏิบัติอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกให้คุณเฮ้ย ต้องมา อะไรแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมเพียงแต่แชร์ออกไปเท่านั้นถ้าคุณเห็นได้ถึงความสำคัญตรงนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวคุณคุณฝึกปฏิบัติฝึกที่จะดูความคิดดูความรู้สึกมันก็ได้กับตัวคุณเองเมื่อคุณรู้ว่าความรู้สึกกำลังเกิดขึ้นรู้มีสติตระหนักอยู่กับตัวเองรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นมีความคิดอุบัติขึ้นกำลังกังวลอยู่นะ คุณกำลังถอยออกมาเพราะคุณรู้ว่ามันเกิดขึ้นมันกำลังจะหายไปจากคุณไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ลองฝึกที่จะตระหนักดูคำถามที่ตามมาอ้าว แล้วถ้าฉันฝึกตระหนักรับรู้อยู่กับตัวเองแล้วฉันไม่ต้องคิดเรื่องงานหรอไม่ต้องคิดเรื่อง ปัญหาที่ฉันต้องแก้มันไม่ต้องคิดหรอกลับมามีสติอยู่กับปัจจุบัน แล้ววางแผนมันในปัจจุบันมีสติมีสติฝึกที่จะมีสติมีสมาธิมันจะทำให้การตัดสินใจมันจะทำให้การแก้ปัญหาของคุณนั้นดีขึ้นมันจะทำให้ข้างในของคุณนั้นนิ่งขึ้น นิ่งขึ้นคุณกำลังกรีดร้องคุณกำลังโหวกเวกโวยวายกำลังเสียใจ ข้างในของคุณตอนนี้มันไม่นิ่งผมไม่ได้บอกว่าคุณตอนนี้คุณจะต้องเป็นแบบนั้นผมแค่ยกตัวอย่างให้คุณฟังแล้วการฝึกอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าโอ้โหฉันจะต้องบรรลุฉันจะต้องเก่งฉันจะต้อง อย่าไปคาดหวังสมาธิมันคือวิทยาศาสตร์โอเคไหมครับคุณไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อใครไม่ต้องนับถืออะไรก็ได้บนโลกใบนี้นะครับขอแค่คุณทำสมาธิแบบที่ผมแบ่งปันให้ไปหรือถ้าคุณมีเทคนิคอย่างอื่นก็สามารถฝึกได้เลยประเด็นปัญหาส่วนใหญ่คือมนุษย์ชอบเลื่อนการฝึกอะไรแบบนี้ออกไปเพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวไง มันเป็นเรื่องใกล้ตัวไงแล้วเราก็คิดว่าตอนไหนก็ได้เว้ยฝึกตอนไหนก็ได้ปฏิบัติตอนไหนก็ได้เว้ยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยการฝึกสมาธิของผมที่ผมแชร์ให้กับคุณมันคือ ความ enjoy มันคือความเพลิดเพลินมันคือความ มองเข้าไปข้างในลึกๆของตัวเองว่าตอนนี้ตัวเองกำลังมองเห็นอะไรอยู่นิ่งๆใจเย็นๆค่อยๆตามดูมันไป
2. พัฒนาความคิดเชิงบวก การเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณมองตนเองและสิ่งรอบข้างด้วยการฝึกคิดในแง่บวก เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองเชิงบวก สิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาในชีวิตก็จะเปลี่ยนไปด้วย
ความรู้สึกของคุณนะครับ ความรู้สึกของคุณเมื่อความรู้สึกของคุณดีฟังผมดีๆนะครับมันคือความรู้สึก การที่ฝึกสัมผัสอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันคือความรู้สึกผมถึงบอกกับคุณว่าเวลาที่ผมทำสมาธิด้วยการจินตนาการเนี่ยฝึกจดจ่อพินิจพิจารณาเนี่ย มันคือการสัมผัสสัมผัสกับพื้นหญ้าสัมผัสกับสายลมสัมผัสกับแสงแดดฝึกที่จะสัมผัสผมกำลังจะบอกกับคุณว่าการฝึกปฏิบัติอะไรแบบนี้คุณได้มาตั้งแต่ข้างในแล้วฝึกตระหนักรับรู้อยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ไปคุกคีอยู่กับอะไรแล้วคุณจะรู้สึกโล่งคุณจะรู้สึกเบาได้ด้วยตัวคุณเองคุณได้มาตั้งแต่ข้างในแล้วชีวิตที่มันมีความต้องการมันมีความตัณหาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกมันไม่ใช่เรื่องผิดมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ แต่ชีวิตมันเป็นทุกข์มาจากตรงนั้นน่ะ มันเป็นทุกข์มาจากความรู้สึกกรีดร้องความรู้สึกอยากได้อิจฉาริษยา มันเป็นทุกข์มาจากความรู้สึกอะมนุษย์เนี่ยถ้าตัดความรู้สึกออกไปเนี่ยก็คือ แต่ไม่ใช่ว่าความรู้สึกมันเป็นเรื่องไม่ดีคุณเข้าใจผมไหมครับการที่มนุษย์มีความรู้สึกเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมันทำให้เราได้เห็นใจผู้อื่นมันทำให้เราได้ อะไรอะด้านดีก็มีเยอะแยะโอเคไหมกลับมาหาตัวเอง กลับมาหาตัวเองลองตัดสินใจที่จะมายืนดูมันสิดูสิว่ามันจะเป็นยังไงดูสิมันจะสิ้นสลายไปจากโลกนี้ไหมลองดูมันสิ ไม่มีใครที่ไม่เจอปัญหา นะครับก็ให้สิ่งนั้นมันเป็นเพื่อนของคุณเมื่อมันวิ่งเข้ามาแล้วอ่ะให้มันเป็นเพื่อนของคุณแล้วก็แก้มันไปบางโปรเจกต์บางชิ้นงานของผมบางปัญหาของผมผมก็ไม่ได้บอกว่าผมใช้เวลาแก้ให้มันเสร็จลุล่วงไปได้เดี๋ยวนั้นเลยนะผ่านฉลุยไปได้เดี๋ยวนั้นเลยนะบางสิ่งบางอย่างก็ต้องเข้าใจยืดหยุ่นให้กับตัวเองให้ตัวเองได้มีเวลาวิเคราะห์พินิจพิจารณามันบ้างบางสิ่งบางอย่างมันต้องการเวลาก็ปล่อยช่างมันมันคือกิจกรรมมันคือภารกิจของคุณก็ปล่อยช่างมันสำคัญน่ะมันคือข้างในของคุณบริหารมันออกมา มันมีแบบนี้ผมอยากแชร์เพิ่มเติมนะครับพอเราเริ่มตระหนักรับรู้อยู่กับตัวเองได้ทีนี้มันมนุษย์มันเป็นความธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ผมก็ไม่ใช่หมอนะครับไม่ใช่นัก ชีวะหรืออะไรแต่มนุษย์เนี่ยเมื่อรู้แล้วเนี่ยเมื่อรู้เนี่ยมันหมดความตื่นเต้นมันจะมีความเบื่อก็ต้องตระหนักตัวเองให้ได้ ตระหนักตัวเองให้ทันผมกำลังจะบอกว่าเมื่อคุณฝึกได้เนี่ยจงฝึกต่อไป ไม่ใช่ฝึกได้แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นความทรงจำของคุณ ฉันทำได้เดี๋ยวค่อยทำ เคยทำแล้วเคยทำแล้วอย่าให้มันเป็นสิ่งนี้แม้กระทั่งความเบื่อที่เกิดขึ้นกับคุณนั่นก็คือสภาวะของธรรมชาติอย่างหนึ่งเข้าใจความหมายที่ผมกำลังสื่อให้คุณไหมครับ มันคือความรู้สึกของคุณน่ะ จงโอบรับมันมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นจงโอบรับมันมีเมตตากับมันไม่เป็นไรเว้ยอ๋อโอเคมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้น เมื่อสภาวะจิตของคุณเบาเมื่อสภาวะจิตของคุณโล่งคุณเคย มีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม จู่ๆมีไอเดียเด้งขึ้นมา ผมเรียกสิ่งนี้ว่าปัญญาญาณหรือจะเรียกให้มันเป็นศัพท์แบบว่าเพื่อนคุยกันปิ๊งแวบ เฮ้ยเดี๋ยวรอไอเดียก่อนเดี๋ยวรอไอเดียเดี๋ยวไอเดียมันมารอแป๊บ ผมอธิบายให้คุณฟังนะครับยกตัวอย่างเฉยๆผมทำชิ้นงานนี้อยู่โอเคไหมผมทำชิ้นงาน A อยู่เฮ้ยมันยังคิดไม่ออกมันยังนู่นมันยังนี่มันยังนั่นผมก็ปล่อยมันไปก่อนใน ไม่ได้อยู่ในช่วงที่มัน deadline นะครับก็ปล่อยมันไปก่อนก็คือกำลังจะบอกว่าเมื่อคุณไม่ยึดติดอยู่กับอะไรสภาวะข้างในมันเบาแล้วมันโล่งเนี่ยปัญญาก็จะเกิดขึ้นกับคุณบ่อยมากมันเป็นคำตอบ สิ่งที่ผมฝึกอยู่ไม่ได้บอกว่าจะต้องตึงเป๊ะขนาดนั้นคุณอาจจะล้างรถคุณอาจจะทำอะไรอยู่ก็ได้แล้วก็ฝึกสิ่งนี้ไปด้วย สนุกไปกับมันอัศจรรย์ใจไปกับมันและคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างก็จะเด้งให้กับคุณ เมื่อคุณบริหารความรู้สึกนึกคิดของตัวเองได้เนี่ยคุณได้เปรียบกว่าคนอื่นแล้วนะ ข้อ 3 ปล่อยวางอดีตและให้อภัยตัวเองการปล่อยวางและการให้อภัยตัวเองจากความผิดพลาดในอดีตจะช่วยให้คุณก้าวต่อไปและเปลี่ยนแปลงชีวิตได้โดยไม่ผูกพันธนาการกับความรู้สึกเสียใจมันคือ ทุกเรื่องของชีวิตมันไม่ผิดที่คุณจะผิดหวังมันไม่แปลกที่คุณจะเสียใจเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว คุณไม่ควรที่จะไปยึดติดอยู่กับความเสียใจตรงนั้นความจริงคืออะไรรู้ไหมครับมันคือทุกเรื่องนะครับมันคือทุกเรื่องที่มันทำให้ความรู้สึกของคุณไม่ดีคุณเสียใจผิดหวังร้องไห้นู่นนี่นั่นที่ผมบอกคุณว่าคุณไม่สามารถที่จะไปโอบกอดสิ่งนั้นไว้ได้ความจริงคือคุณไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วสิ่งเดียวที่คุณจะทำได้คือการเดินหน้าต่อไปแล้ววาง ยอมรับความจริงซะ ยอมรับความจริงแท้ที่มันเกิดขึ้นซะยอมรับในความเป็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นซะแล้วคุณจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ยอมรับความจริงในความเจ็บปวดนั้นซะยอมรับความจริงในความเสียใจนั้นซะแล้วคุณจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้คุณผิดหวังคุณผิดพลาดกับเป้าหมายของคุณแล้วคุณก็มานั่งเสียใจมันคงไม่ใช่สำหรับฉันหรอก ทางเดินนี้ มันคงไม่เหมาะกับฉันหรอกนะเดี๋ยวฉันลองไปหาวิธีทางอื่นก่อนลองไปทำอย่างอื่นพอทำแล้วก็ล้มเหลวแล้วก็ผิดพลาดแล้วก็มาตอบกับตัวเองว่ามันคงไม่ใช่สำหรับฉันหรอกฉันอิจฉาคนที่ประสบความสำเร็จจังเลยเนาะเขาไม่ต้อง ย้อนกลับมาจิตปรุงแต่งอีกแก ย้อนกลับมาจิตปรุงแต่งแหละบางครั้งบางทีเนี่ยนะยืดหยุ่นให้กับตัวเอง เรียนรู้ที่จะพ่ายแพ้บ้างเรียนรู้ที่จะหกล้มบ้างเรียนรู้ที่จะไม่ perfect บ้างอย่าถามหาความ perfect ในชีวิตอย่าถามหาความเก่งกาจในชีวิตเพราะมันจะไม่มี วันนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ซ้อมซ้อมให้หนักกว่าเดิมแล้วไปเริ่มแข่งใหม่เรียนรู้กับมันไปผมเปรียบเทียบสิ่งนี้กับนักกีฬาโอเคไหมผมเปรียบเทียบสิ่งนี้กับนักกีฬาไม่มีนักกีฬาคนไหนที่เก่งอันดับหนึ่งโดยที่ไม่ผ่านการ พ่ายแพ้โดยที่ไม่ผ่านการผิดหวังโดยที่ไม่ผ่านการฝึกซ้อมมาหรอครับสิ่งที่มันทำให้เราเติบโตมันมาจากประสบการณ์ประสบการณ์ตรงนั้นคืออะไรบ้างล่ะการลงมือทำความพ่ายแพ้ความล้มเหลว ยอมรับความเป็นธรรมชาติตรงนี้ให้ได้แล้วคุณจะ enjoy แล้วคุณจะเดินหน้าต่อได้อย่างฉลุยมันใช้ได้กับทุกเรื่องนะครับมันใช้ได้กับทุกเรื่องบางครั้งบางทีผมมีความรู้สึกผิดหวังมีความรู้สึก ก็ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่มันอุบัติขึ้นมาย้อนกลับมาแล้วจะไปแก้ไขอะไรกับมันได้ล่ะนั่งนึกอยู่นั่นเนี่ย ถ้าฉันรู้งี้ถ้าฉันรู้งี้นู่นนี่นั่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเต็มไปหมดเสียเวลาครับ เสียเวลากับการมานั่งเสียใจมันไม่ผิดโอเคไหมมันไม่ผิดแต่ไม่ควรจมอยู่ตรงนั้นนานผมก็คงไม่ได้บอกว่าเฮ้ยการฝึกอะไรแบบนี้ปุ๊บเมื่อเสียใจเมื่อร้องไห้กรีดร้องอยู่ข้างในแล้วมันก็จะไม่เกิดขึ้นกับฉันแล้วนะฉัน เป็นคนที่ เราเป็นปุถุชนธรรมดาครับเรายังมีในเรื่องของการรับผิดชอบเรายังมีในเรื่องของ โลกสังคมครอบครัวเรายังมีอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องเผชิญและเจอเพราะฉะนั้นมีอะไรติดตัวไว้บ้างมันก็ดีครับมี skill มีทักษะอะไรติดตัวไว้บ้างมันก็ดี ทักษะในการบริหารความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง มีสติ ตระหนักรับรู้อยู่กับตัวเองบ่อยๆนะครับอย่าปล่อยให้จิตนั้นปรุงแต่งจนคุณเตลิด จนหาทางกลับมาไม่ได้พอผมพูดอย่างนี้แล้วโอ้โหตายหาแล้วฉันคิดไปนู่นนี่นั่นก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันครับไม่ต้องไปบังคับมันไม่ต้องไปทำอะไรกับมันปล่อยให้มันผ่านไปมันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเข้าใจความหมายที่ผมสื่อไหมครับมองให้ลึกเข้าไปข้างในของตัวเองเห็นความรู้สึกนึกคิดของตัวเองที่เกิดขึ้นตรงนั้นจงใช้หัวใจเดินทาง อย่าใช้หัวคิดเดินทาง แต่จงใช้หัวใจในการเดินทางหัวคิดมันเป็นเรื่องของการจดจำมันเป็นเรื่องของการคำนวณมันเป็นเรื่องของตรรกะเหตุและผลแต่โลกจิตวิญญาณของคุณเนี่ยคุณต้องใช้หัวใจ คุณต้องใช้สมองซีกขวา เมื่อกี้ผม บอกในเรื่องของหัวคิดมันคือสมองซีกซ้ายคุณต้องใช้สมองซีกขวาในการเดินทางมันคือศิลปะมันคือท่วงทำนองมันคือ เข้าใจในสิ่งที่ผมสื่อนะครับจงใช้สิ่งนั้นเดินทางจงกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งแต่ไม่ใช่กลับมาเป็นเด็กไปเล่นกองดินกองทรายอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะข้างในของคุณอะสังคมทำให้ทัศนวิสัยตรงนั้นของคุณ ถูกปิดเอาไว้คุณจำตอนที่คุณเป็นเด็กๆได้ไหมคุณจินตนาการอะไรมองเห็นอะไร มันก็เป็นเรื่องพิศวงมันก็เป็นเรื่องที่คุณนั้นตั้งคำถามขึ้นมามากมายไอ้นี่คืออะไรนู่นนี่นั่นอยากรู้อยากเห็นนั่นแหละข้างในของคุณดึงศักยภาพตรงนั้นกลับมาห้องทำงานที่ดีที่สุดนะครับผมอยากแชร์แบบนี้ห้องทำงานที่ดีที่สุด คือข้างใน คือทัศนวิสัยที่มันอยู่ข้างในนั่นคือห้องทำงานที่ดีที่สุด ข้อที่4เนี่ยเขาบอกว่าการฝึกตระหนักรู้ในคุณค่าและความสามารถของตนเอง การรู้จักและยอมรับคุณค่าในตนเองจะทำให้คุณมั่นใจและเชื่อมั่นในความสามารถของตน การเปลี่ยนแปลงจากภายในเริ่มต้นจากการเชื่อว่าคุณมีศักยภาพในการเติบโตและพัฒนาตนเองอย่างแท้จริง คุณบอกอะไร กับตัวเองอยู่ครับ สิ่งที่คุณบอกกับตัวเองอยู่นั้น คุณกำลังบอกตัวเองว่าอะไร คุณกำลังกล่าวโทษตัวเองอยู่ใช่ไหมคุณกำลังบอกว่าฉันคือคนที่แย่ ฉันคือคนที่ไม่ดี ฉัน ไม่คู่ควรกับสิ่งใดเลย มันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ นั่นคือบ้านของคุณ นั่นคือชีวิตของคุณ ทำไม ไม่เติมความงอกงาม ทำไมไม่เติมความศิวิไลให้กับตัวเอง คุณลองสังเกตตัวเองดูนะ คุณบอกพลังงานอะไรให้กับตัวเอง คุณจะสามารถสัมผัสและรู้สึกได้เลย ลองบอกสิ่งดีๆให้กับตัวเองสิ ลองฝึกพูดสิ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเติมพลังงานดีๆให้กับตัวเองบ่อยๆ ผมยกตัวอย่างอย่างสิ่งที่ผมเผชิญนะครับ เวลาที่ผมจะต้องแก้ปัญหาในชีวิตอะไรสักอย่าง นี่คือสิ่งที่ผมอยากแชร์ให้กับคุณ นี่คือสิ่งที่ผมบอกกับตัวเอง อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ โอเคไม่เป็นไร มันจะผ่านไปได้ด้วยดี ไม่เป็นไร มันจะต้องมีวิธี มันจะต้องมีช่องให้ฉันไปเสมอ ถ้าผมพูดกับตัวเองมันไม่เป็นไร มันจะมีช่องให้กูไปเสมอ เดี๋ยวจะต้องแก้ไขมันได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี บอกสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็มาไม่เก่งเลย ไม่คู่ควร ไม่นู่น ไม่นี่ ไม่นั่น มันก็มาจากข้างในของคุณเองทั้งนั้นน่ะ ชีวิตจะเป็นข้างในจะพัฒนาขึ้นไปอะไรยังไง มันก็มาจาก ที่คุณเลือกบอก สิ่งต่างๆให้กับตัวเอง มันมีพลังนะ ลองบอกสิ่งดีๆให้กับตัวเองสิ มันมีพลังนะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมอยากแชร์ในหัวข้อนี้คือเลือกบอกสิ่งดีๆให้กับตัวเอง เมื่อผิดพลาด เมื่อล้มเหลว เมื่อผิดหวัง เมื่อไม่ได้ดั่งใจ ไม่ต้องไปซ้ำเติม อย่าซ้ำเติมตัวเอง โอเคไหม ยิ่งคุณซ้ำเติมมันก็ยิ่งกดทับ คุณก็ยิ่งดิ่งลงเหวลึกลงไปเรื่อยๆ เทคนิคของผมอย่างที่ผมแชร์ออกไป ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยตัวเองนะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีข้อที่ 5 สร้างนิสัยใหม่ที่สนับสนุนการเติบโต การเปลี่ยนตัวเองเริ่มจากการเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ เช่นฝึกนิสัยการดูแลตนเอง หรือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน นิสัยที่ดีจะค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและความคิดของคุณในระยะยาว เริ่มจากเล็กๆ แม้กระทั่งการฝึกตระหนักรับรู้อยู่กับตัวเอง แม้กระทั่งการฝึกสมาธิ ฝึกที่จะมีสติอยู่กับตัวเอง เริ่มจากเล็กๆ เริ่มจาก เก็บกวาดบ้านอยู่ล้างรถอยู่ตระหนักได้ล้างจานอยู่ตระหนักได้ ฝึกดูความคิดความรู้สึกของตัวเองไม่เข้าไปคุกคีไม่จิตปรุงแต่งฝึกอะไรแบบนี้สิแล้วคุณจะสัมผัสได้คุณจะสัมผัสถึงพลังงานที่มันออกมาจากข้างใน จินตนาการคือตัวเชื่อม ฝึกที่จะไปสัมผัสกับสายลม ฝึกที่จะไปสัมผัสกับแสงแดดโอบรับมัน ฝึกที่จะไปสัมผัสกับประสบการณ์ตรงนั้น ก็อย่างที่ผม ได้แบ่งปันให้กับคุณไปนะครับ เริ่มมันจากเล็กๆ ทุกเรื่องในชีวิตเลยนะครับ ไม่ว่าจะการทำโปรเจกต์ใหม่ ไม่ว่าจะการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้เริ่มจากเล็กๆ ให้เริ่มจากเล็กๆ ค่อยๆเรียนรู้มันไปจาก detail เล็กๆ แล้วมันจะทำให้คุณนั้นเดินทางได้ไกล การฝึกสมาธิ การฝึกตระหนักรับรู้อยู่กับตัวเองก็เช่นกัน ใน ส่วนสุดท้ายเนี่ย เขาบอกไว้ว่าเมื่อคุณปรับจิตใจและเห็นคุณค่าของตัวเองจากภายใน ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจะเป็นสิ่งที่ตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ ผมอยากจะแชร์แบบนี้นะครับว่าให้คุณดูแล บ้านของตัวเองดีๆ สิ่งที่มันสำคัญที่สุดมันคือเรื่องของระหว่างทาง อัศจรรย์ใจไปกับมันทุกชั่วขณะ โลกภายนอกปล่อยให้มันดำเนินไป เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวมันก็จัดสรรมาให้กับคุณเอง แต่มันต้องออกมาจากข้างในของคุณก่อน ไม่ใช่ให้คุณไปเปลี่ยนจากข้างนอกไปเรียกร้องจากข้างนอก มาฉันมาเปลี่ยนออกมาจากข้างในของตัวคุณเอง นะครับ ฝนตกดังมากเลย เป็นยังไงกันบ้าง ฟังหลายๆรอบนะครับ ฟังหลายๆรอบแล้วก็ฝึกที่จะปฏิบัติ ฝึกที่จะกลับมาอยู่กับตัวเองนะครับการฝึกดูจิต การฝึกดูความรู้สึกนึกคิดของตัวเองไม่ใช่การบังคับ ผมเรียกสิ่งนี้ว่าการบริหาร โอเคไหมครับ มันไม่ใช่การบังคับ แต่เพียงแค่ยืนดู ดูซิมีอะไรเกิดขึ้นในบ้านของฉันบ้าง โอเคไหม แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ ในส่วนสุดท้ายนี้ ผมอยากแชร์ไว้อย่างนี้นะครับ จงเฝ้าดูจิตของตัวเองบ่อยๆ แล้วคุณจะพบกับความสงบ ผมชื่อออนนะครับ ยินดีที่ได้รู้จัก สวัสดีครับ